นี่พี่น้องนี่
โอ้ยนี่ครับผม ป่านี้นุ่งป่าตะเพียนครับ อันนี้เลย ตั้งไหนนอนนี่เนาะ
เอาละครับพี่น้องเอาแล้ว มันไผ่มันมันครับบ่อยุพินฟาร์มอุดรธานีครับ สวดไปสวดไปคุณนะครับพี่น้องอุ้ย อุ้ยครับคุณนะ ตรงนี้เงียบเว้ยคุณนะปื๊ด คุณนะครับขาวผาดขาวผาดเลยครับคุณนะอุ้ย คุณนะ คักคักคักแต่ละคนเอานี่ ดอกนี้คือเงียบแต่เนาะ เราฟังไหม ไปไปห้องไปเบิ่งมุมพุ่นครับพี่น้อง นี่พี่น้องนี่
โอ้ยนี่ครับผม ป่านี้นุ่งป่าตะเพียนครับ อันนี้เลย ตั้งไหนนอนนี่เนาะ
แบบนี้เหมือนแม่ใหญ่เท่นี่
ครับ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 คุณนะเอาแม่นี่พี่น้อง
กิโลครับแม่นั่น
คุณนะครับเบิ่งตากล้องมาเพียบเลยครับ ตอนส้นแม่ปลานิ่มแม่นี่ครับ
ไปเข่งบ่ ไปกินก็ได้แต่งก็ได้
ฮึบ ฮึบ
เอาไอ้จอนนี่นักล่าเขา
อ้าวเต้นแล้วครับเต้นแล้วครับ
ไปดูแปดศอกเพิ่น
สาม
สามตัวผม
นะครับ สวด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  ด่างนี่ สองครับสองนี่รุ่นด่างนี้ครับพี่น้องรุ่นด่างนี้ ด่างนี้มันครับ ฮึบฮึบเอ้ยได้สองปลาพันปลาครับอุ้ยนะครับ กลางนะครับอ้วนนะอุ้ย ด่างนี้ครับครับคุณนะ เออด่างนี้ครับครับครับ นะครับจูบดอกเดียว มันฟังหุ่นครับฟังหุ่นประมาณนี้ครับ ด่างนี้ว้าย ตัวหนึ่ง เป็นไดเป็นไดครับเป็นได โอ้ยด่างนี่ ลงยกลงยกเลยครับคุณนะ ครับด่างนี่ครับ ปากแดงแก้มช้ำครับคุณนะพี่น้อง ปลานิ่นแม่ยุพินครับ ใส่นี่ใส่ได้ครับ ด่างนั่นครับ อุ้ยแมน แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ ด่างนี้มันนี่นี่ครับอยู่ถือจุดครับ นะครับ เพิ่นอยู่ถือจุดนะครับ อ๋อนี่แม่ใหญ่ครับนี่ โอ้ยนั่นป๊าดด่างนั่นครับ ตึงตึงสองแต้ม โอ้ย คุณพ่อครับคุณพ่อ มาบาทหนึ่งมาบาทสองครับ ทางพี่ทางพี่เอ้ยเอาแล้วครับดังเนี่ย แม่นินแม่นี่ครับคุณนะพี่น้อง เออใหญ่ครับคุณอยู่สูงกับตักยากนะครับ บ่อยุพินครับวันนี้ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ยก อยู่สูงครับยกขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย คุณนะ คุณพ่ออีกแล้วหมานอีกแล้วคุณพ่อครับ พ่อหมานอีกแล้ว โอ้ยคุณพ่อครับเบิบเบิบอู้บาทสองบาทสามนี่ครับ คุณนะเขาเขาเขาครับ เขาเลี้ยงครับ คุณนะ เออบ่ธรรมดาครับคุณพ่อผมเองนะครับ คุณพ่อบ่าวต้อมนะครับ มื้อนี้คุณพ่อลงเองนะครับ ผมมาหาถ่ายคลิปนะครับผู้ใดเบิ่งช่องบ่าวต้อมก็ บ่าวต้อมเพื่อนชวนมาก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ โตดแล้วครับพี่น้อง เข้าเขาดีดีครับนี่นี่เขาอีหลีครับ สอง บรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อว่าเฮาสิไปไสพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบสวัสดี